บรรยากาศก็จะเห็นติดเขาด้วยนะครับ วิวสวยมาก สวยทุกที่เลยใช่ไหม แต่ที่ที่สามเนี่ยเป็นที่ที่แพงที่สุดนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ดุยจากถูกกลางแพงพาเที่ยวนะครับ อุ้ยเฮ้ยรถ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 
จะถึงไหมเนี่ยวันเนี้ย
อืม
ถึงสิ วันนี้เราจะขับรถพาทุกคนไปเที่ยวนะ ปกติก็จะเห็นแบบถูกกลางแพงไปกินใช่ไหม วันนี้เราเปลี่ยนบ้างแบบเออแบบคนดูเห็นแล้วแบบอาจจะเบื่อแล้วแบบถูกกลางแพงกินแบบได้ยินชื่อถูกกลางแพงพาไปกินพาไปกินพาไปกินอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยว แต่ที่แรกที่เราจะไปเนี่ยเออแบบช่วงนี้มันเป็นแบบช่วงหน้าร้อนเว้ย เราก็เลยแบบอยากพาทุกคนแบบไปผ่อนคลายคลายร้อนอะไรอย่างเงี้ย ปกติคนนึกถึงหน้าร้อนก็นึกถึงอะไร ทะเลใช่ไหม
เอ
อยากพาทุกคนแบบไปเที่ยวน้ำตกภูเขา แบบเห็นท้องฟ้าสวยๆบ้าง ก็แบบที่ที่เราจะพาไปที่แรกก็คือ กาญจนบุรี ที่พักที่เราจะไปที่แรกเนี่ย ราคาแบบโคตรถูกเลย แบบหลักร้อยอ่ะ
มีแอร์มีที่นอนมี
เฮ้ย
มี
เตียงไหมเนี่ย
มีครบอ่ะเนี่ย
แอร์มีที่นอน มีเตียง มีวิวอยู่ริมน้ำ
หรือว่านอนกลางนอนกลางเต็นท์แบบนอนกลางทุ่งนาหรือเปล่า
ไม่ อันนี้แบบนอนแบบในห้องมีแอร์ เราบอกว่าหน้าร้อนใช่ไหมดูดูดิ
อยู่ไหนอะ อืม
แบบเหมือนฝนจะตกเลย
อันเนี้ยหน้าร้อนแล้วเนี่ยหน้าอะไร
น่ารักไง
อ่าได้ไปหนึ
ได้ไปหนึ่งได้ไปหนึ่ง
่ง
มาที่แรกก็แบบฝนตกแล้วนะครับ นี่ดูข้างหน้า โอ้โห พอใกล้ถึงฝนตกเลย จะได้เล่นกิจกรรมไหมเนี่ยวันนี้
คือถ้าฝนตกก็คือล่องแพล่องแพเปียกไม่ได้
ก็น่าจะได้แต่แบบต้องถามเขาว่าแบบมันจะล่องแพได้ไหม มันแบบอันตรายไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูว่า พอเราไปถึงที่พักแล้วอ่ะ เออ เราจะสามารถทำกิจกรรมอะไรได้บ้างนะครับ หู เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนะครับ ว่ามันแบบอากาศดีแค่ไหน ดูจะไปเล่นสไลเดอร์อันใหญ่นะครับทุกคน ตอนนี้ครับถึง Lake Heaven ครับที่พักที่แรกของเราแล้วนะครับ ก็คือแบบด้านหลังก็คือวิวสวนน้ำเลยนะฮะ แล้วก็ราคาปกติของที่นี่ครับ ราคา หนึ่งพันสามร้อย นะครับ เท่านั้นเอง แต่ตอนนี้เราได้ราคาโปรโมชั่นทุกคน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ต่อคนนะครับ ได้ห้องพักแบบอย่างนี้เลยอะดูดิ ที่พักหลักร้อยวิวหลักล้านอะแล้วก็อาหารทั้งสามมื้อ โห แค่นี้ก็คุ้มแล้วอะดูวิวดิทุกคน วิวสวยมาก นี่ ตลาดสามโคกครับ ถึงแล้วห้องแบบมีครบทุกอย่างเลย โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้านะครับ นี่ เดี๋ยวเราขอเตรียมตัวไป ลงเล่นแพเปียกตอน สี่โมงยี่สิบ ก่อนนะครับ อาหารกลางวันนี่รวมอยู่ในโปรโมชั่นด้วยนะครับ แบบ กลางวันเย็นเช้าแบบอย่างคุ้มมาก ตอนนี้อยู่บนแพแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราจะล่องแพออกไปด้านนอกนะครับ
เฮ้ย อย่าพึ่ง
ตอนนี้เราอยู่กลางน้ำกันแล้วนะครับดู เดี๋ยวเราไปต่อเล่นเครื่องเล่นกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็น signature ของที่นี่เลย นี่นะครับ อาหารเย็นนะครับของเราวันนี้นะครับ อาหารเช้าที่นี่เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ที่นี่อ่ะของกินเยอะมากแบบบุฟเฟ่ต์เต็มไปหมดเลย นี่อาหารเยอะมากนะครับทุกคน โหที่แรกก็แบบราคาแบบหลักร้อยแล้วแบบ อาหารสามมื้อกับราคาเท่านี้แล้วก็ไปเล่นเครื่องเล่นเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมานะครับ อ่าถึงแล้วที่ที่สองนะครับ ก็คือที่ก้าง ไป นี่มีน้องมาต้อนรับด้วยครับ ตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่แต่เราก็ต้องลงไปข้างล่างกันละ เดี๋ยวเราลงไปดูว่าที่ห้องอ่ะมันใช้ยังไงบ้างนะ มันจะมีห้องสามห้องข้างล่าง แล้วก็มีสามห้องข้างบน ข้างล่างก็ราคาก็อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย นะครับทุกวัน แล้วก็ข้างข้างบนนี่ก็คือ ห้าพันเก้าร้อย แค่มาดูก็สวยแล้ว เดี๋ยวตอนกลางคืนนอนน่าจะสวยกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่อ่างกันก่อนเลยดีกว่า สวยมากครับข้างใน ดูดิ บรรยากาศแบบเห็นหมดเลย สามร้อยหกสิบองศา นี่เราจะไปล่องแพกันนะครับทุกคน ไป เป็นกิจกรรมของทางภูฟ้ารีสอร์ทนะครับ ที่จะพาทุกคนไปล่องแพด้วยนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ตีลังกาแบบสเต็ปเทพให้ดูนะครับ ว้า ฟินมากทุกคน มาเที่ยวกันนะครับ กาญจนบุรี อันนี้คือวิวโรงแรม สวยมาก หิวข้าวแล้วอ่ะยศ
ขึ้นได้แล้วปะต้องขึ้นแล้ว
อืม เดี๋ยวจะขึ้นไปกินหมูกระทะที่เขาเตรียมมาให้แล้ว โอเค ไม่ได้เราจะกินหมดเลย ไปเดี๋ยวเราไปอาบน้ำอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้อ่ะเราอ่ะไปลงน้ำเล่นน้ำแพมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาอาบน้ำข้างบนบ้าง อันนี้ก็จะเป็นแบบจากุซี่ ตอนนี้แบบพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ ทุกคนดูดิ เห็นในกล้องอาจจะไม่เห็นแบบเท่าด้วยตาเปล่านะครับ ตอนนี้ฟินมาก แบบแล้วแช่น้ำอีกสบาย
นี่หมูกระทะ
Good morning ครับทุกคน ตอนนี้เช้าแล้วนะฮะ โอ้โห ดูบรรยากาศสิ นอนแบบท่ามกลางธรรมชาติ เห็นทุกอย่างเลยเมื่อคืน โอ้ ใครจะกินหมดเนี่ยครับ อันนี้คือมันรวม มันรวมเซตอาหารเช้าอยู่แล้วในแพ็กเกจแบบที่เรามาพักอะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้โห ดูเซตอาหารเช้าของเราสิครับ อร่อยมาก แบบที่นี่อร่อยแล้วก็ บรรยากาศดีดู ผมเห็นแบบ เมฆแบบ ตอนนี้เรามาถึงที่ที่สามแล้วนะครับ สองที่ที่ผ่านมาแบบ สวยทุกที่เลยใช่ไหม แต่ที่ที่สามเนี่ยเป็นที่ที่แพงที่สุดนะครับ นี่เราลงมาข้างล่างแล้วนะครับทุกคนดูบรรยากาศสิ ชิลมาก อันเนี้ยมันไม่ได้อยู่ไกลมากนะครับ มันอยู่ในเมืองกาญจนบุรีเลย ซึ่งสองที่ที่ผ่านมาที่เราไปอ่ะมันก็คืออยู่ในแบบในภูเขาใช่ไหมข้างบนภูเขาในอ่างเก็บน้ำอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราจะมาอยู่ในเมืองบ้าง แต่อยู่ติดน้ำนี่ ที่นี่ก็จะมี welcome drink ด้วยนะครับ เข้ามาของทาราวิลล่าก็จะมีห้องรับรองให้นะครับ ห้องรับรองก็จะมีนี่เครื่องดื่มนะครับ เป็นน้ำสมุนไพรใบเตยนะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของหวานนะครับ ที่เตรียมไว้ให้ นี่ครับ เลขห้องของเราคือศูนย์สี่นะฮะ ใครที่จะแทงหวยสามารถไปแทงได้นะฮะ ไม่ได้เหรอ ข้างในห้องพักนี่คือแบบเห็นวิวข้างนอกเลยนะฮะ ดูดิ ถ้าเกิดเปิดหมดก็คือคงเห็นหมดอ่ะ นี่โห สวยมาก ห้องแต่งตัวครับ แบบ Exclusive แล้วก็มีจากุซซี่นะฮะ ห้องน้ำกว้างมาก ราคาตอนนี้ผมได้ราคามา พันเจ็ดร้อย เอง เอ้ยไม่ใช่
เจ็ดเจ็ดพันสอง
เจ็ดพันสองร้อย พูดผิดพูดผิด แต่ราคาปกติเขาจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ต่อคืนนี่ นี่ตอนนี้เรามาอยู่รอบรอบโรงแรมกันแล้วนะครับ นี่ไปดูคาเฟ่ที่แบบของทางโรงแรมก็มีเหมือนกันนะครับ ชื่อดินคาเฟ่นะครับ บรรยากาศก็จะเห็นติดเขาด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเราอยู่ในเขตเมืองนะ แต่แบบเห็นภูเขาด้วย แบบมีแม่น้ำแควล้อมรอบด้วยตรงนี้นะครับ ก็คือข้างบนเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นดินคาเฟ่ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันนะฮะ นี่เดี๋ยวพาไปดูโซนสนามหญ้าถ่ายรูปได้ด้วย นี่ถ่ายตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาถ่ายตรงนี้ยืน เดี๋ยวจะพาลงไปดูข้างล่างนะครับว่าข้างล่างเป็นยังไงนี่ตอนนี้เรามาอยู่ข้างล่างอีกส่วนหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้จะติดริมน้ำเลย เพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยเราอยู่ส่วนข้างบนก็คือเป็นส่วนส่วนกลางสระว่ายน้ำแล้วก็เป็นสนามหญ้าที่แบบเอาไว้ถ่ายรูปได้ใช่ไหม แต่ตรงเนี้ยเราก็มาอยู่ริมน้ำเลย ใครที่อยากจะมานั่งแขว่งขาริมน้ำก็ได้เลยนะฮะอันนี้ ซึ่งแพเดินเขาทำไว้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยนะเนี่ยดูดิ
แต่อย่าขย่มมากเนี่ย
แบบ เอาเหรอ <laughs> กล้องสั่น กล้องสั่น ใช่กล้องมันจะสั่น เพราะว่าแต่แบบเออค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่ แต่แบบเวลาเรือมาอย่างเงี้ยมันก็สั่นปกติแหละ เพราะว่ามันคือแพไง ข้างล่างมันคือแบบลอยน้ำได้อะไรอย่างเงี้ย ลงไปแบบเล่นน้ำแฝงขาซะหน่อยที่นี่ อันนี้แบบบรรยากาศตอนเย็นแล้วตอนนี้ประมาณห้าหกห้าโมงแล้วนะครับ อาบน้ำกันทุกคน นี่เราไปที่ reception มาแล้วเราก็ได้ตัวนี้มา มันคือตัวน่าจะเป็นไอ้ฟองฟองมั้งเออแบบเหมือนเคยเห็นแบบตามห้างอะไรเงี้ย มันจะเป็นตัวฟองฟองเอามา
ใส่ในอ่าง
นี่ใส่อ่างเลย ไม่ใช่วันนี้เราจะมาเล่นเทควันโด
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> วันนี้มึงจะมาลงอ่างใช่ไหม
ไม่ใช่
เออ
วันนี้จะมาอาบน้ำแล้วก็นอนนะครับทุกคน เดี๋ยวขออาบขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ ฝันดีครับ
ตื่นยัง
อืมสวัสดีตอนเช้า เดี๋ยวข้าวเช้าจะมาแล้ว เดี๋ยวเราออกไปรอข้าวเช้ากันดีกว่า เพราะว่าเรานัดพี่เขาไว้เจ็ดโมงสี่สิบห้านะครับ นี่อาหารเช้ามาแล้วทุกคน ดูดิ ไป เดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวก่อนนะฮะ นี่จบแล้วครับกับสามที่ที่เราไปมาที่ถูกที่กลางแล้วก็ที่นี่ก็คือที่แพงที่สุดนะครับที่เรามาในทริปนี้ก็คือตามชื่อของเราเลยก็คือถูกกลางแพงพาเที่ยวนั่นเองนะครับ ซึ่งสามที่ก็คือจะมีลักษณะแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นที่นี่ก็คือที่แพงนะครับทาราวิลล่าก็มีความหรูหราแล้วก็บริการที่โอเคมากเลยนะครับทุกคนแล้วก็ส่วนที่กลางก็จะมีแบบ วิวริมน้ำเป็นนอนโดมดูบรรยากาศรอบๆนะครับแล้วก็ส่วนที่แรกก็จะมีเครื่องเล่นใช่ไหมใครอยากเล่นกิจกรรม adventure อะไรอย่างเงี้ยก็คือมีครบเลยแพ มีเจ็ตสกีมีเรือปั่นมีเล่นเล่นสไลเดอร์อะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบครบแล้วก็มีอาหารสามมื้อให้แบบครบถ้วนเลยนะครับใครอยากมาพักผ่อนก็สามารถมาแบบได้สามที่แบบเราเลยก็สามารถเลือกราคาได้แบบตาม rate ที่แบบต้องการเลยอะไรอย่างงี้แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เราด้วยนะครับบ๊ายบาย